ผลนิด้าโพลคนส่วนใหญ่โหวต อิ๊งค์ เป็นนายกแต่ยังหนุนพรรคประชาชน ผลสำรวจนิด้าโพลคนส่วนใหญ่โหวตอิ๊งค์แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งส่วนพรรคการเมืองที่สนับสนุนมากที่สุดคือพรรคประชาชนรองลงมาพรรคเพื่อไทย วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชนเรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำรวจระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นจำนวน สองพัน หน่วยตัวอย่างการสำรวจอาศัยการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลัก Master Sample ของนิด้าโพลสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน Multi Stage Sampling เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่า อันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร พรรคเพื่อไทย เพราะมีความเป็นผู้นำและมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อันดับสองร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสามร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ พรรคประชาชน เพราะเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดและทัศนคติที่ดี อันดับสี่ร้อยละ แปดจุดหกห้า ระบุว่าเป็นนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือและมีประสบการณ์ด้านการบริหาร อันดับห้าร้อยละ สี่จุดแปดศูนย์ ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทย เพราะมีความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารรวมถึงมีจุดยืนในการต่อต้านอำนาจเผด็จการทุกรูปแบบ อันดับหกร้อยละ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกุล พรรคภูมิใจไทย เพราะมีความเป็นกันเองตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริตและมีจุดยืนในการทำงานที่ชัดเจน อันดับเจ็ดร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ระบุว่าเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ เพราะมีความเด็ดขาดและมีประสบการณ์ทางการเมือง ร้อยละ สองจุดแปดศูนย์ ระบุอื่นๆได้แก่นายเฉลิมชัยศรีอ่อน พรรคประชาธิปัตย์ นายชวนหลีกภัย พรรคประชาธิปัตย์ นายวันมูหะมัดนอมทา พรรคประชาชาติ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายวราวุฒิศิลปอาชา พรรคชาติไทยพัฒนา พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง พรรคประชาชาติ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเสรีรวมไทย นายกรณ์จาติกวณิชและนายพริศวัชรสินธุ พรรคประชาชน ร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ